คุณผู้ชมครับวันจันทร์แบบนี้หลายๆคนโอ้ยวันจันทร์แล้วเหรอเนี่ย
อิดออดไม่อยากไปไหนมาไหน
แล้วยิ่งวันจันทร์นี้มันเป็นวันจันทร์ที่ต่อเนื่องจากวันหยุดยาว
อยากหยุดอีกสักวันหนึ่ง
โอ้ยวันหยุดผ่านไปไวยังก็โกหก
นั่นสิ
เอ้าแต่ในเมื่อวันจันทร์แบบนี้หลายๆคนอาจจะยังแบบว่าง่วงไม่อยากตื่นไม่อยากตื่นเพราะฉะนั้นเรามีคลิปที่เรารวบรวมเอาไว้แล้วนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ตื่นขึ้นมารับสัปดาห์ใหม่ในสัปดาห์นี้ติดตามกันเลยในช่วงของตลอดข่าวขำๆ
ค่ะ ใช่แล้ว คำคำ
ตลอดข่าวขำๆวันนี้ไปทานของอร่อยอร่อยกันสักหน่อยครับกับเมนูที่มีชื่อว่าผัดกะหล่ำของคุณพี่ผู้ชายท่านนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา <laughs> ไม่ธรรมดา
เพราะว่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวมันหล่นหมด
ครับ อันนี้คือ การผัดกะหล่ำของ พี่นุนครสวรรค์ นะครับเนี่ยดูการนี้การนี้ ท่านผู้ชมนะครับ นี่นะฮะ
เกือบแล้ว
ผัดกะหล่ำ
เกือบเปลี่ยนหลังคาใหม่แล้ว
ลุยสู้ดังไฟใจมันร้อนแรงดังไฟถ้าไม่สู้ก็คงตายถ้าไม่สู้ก็คงหายมีเพียงกำลังใจ
ยังไงจะกินได้ไหมในภาพที่คิดไว้คือมันต้องอร่อยแน่ๆและที่สำคัญไฟมันไม่น่าจะลุกได้ขนาดนี้นะสรุปว่าเมนูนี้มันผัดกะหล่ำหรือผัดผักบุ้งไฟแดงกันแน่ล่ะครับเนี่ย แต่ที่แน่ๆเนี่ยเกือบจะได้เปลี่ยนหลังคาใหม่แล้วล่ะครับปะโถ คราวนี้เราไปดูวิถีดาราดังหรือซุปตากันหน่อยเรียกได้ว่าไม่ว่าเดินไปทางไหนหรือกำลังทำอะไรอยู่ก็ตกเป็นที่จับจ้องของเหล่าแฟนคลับอย่างคุณพี่ท่านนี้แสงแฟลชรัวๆขนาดนี้สงสัยจะโด่งดังมากแน่ๆล่ะครับ
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า หน้าตาดูดี
อ้าวเฮ้ยโธ่ ตอนเห็นแว็บแรกก็คิดว่าคุณพี่ผู้ชายคนนี้เนี่ยคงจะเป็นดาราดังไม่ก็เป็นเน็ตไอดอลที่มีคนติดตามเยอะแน่นอนเพราะดูจากไฟแฟลชที่สาดใส่คุณพี่รัวๆขนาดนี้เนี่ยมันต้องไม่ธรรมดาแต่ที่ไหนได้เดินเป็นแสงไฟจากการเชื่อมเหล็กนี่เองโอ้ยทำไปได้ คลิปนี้ขอเอาใจคุณผู้หญิงกันหน่อยเพราะเขาบอกว่าร้านเสริมสวยกับผู้หญิงมันเป็นของคู่กันคู่กันแล้วยิ่งจะใกล้เทศกาลคริสต์มาสแบบนี้แล้วด้วยก็ต้องเปลี่ยนลุคกันสักหน่อยเหมือนอย่างพี่ผู้หญิงคนนี้ครับ Jingle bells Jingle bells Jingle all the way บอกเลยครับว่าทรงผมนี้เนี่ยจ้าฝุดๆไปเลยเพ่เล่นเอาทรงผมมาทำเป็นต้นคริสต์มาสขนาดนี้เนี่ยรับรองเลยว่าแค่เดินออกจากร้านเท่านั้นน่ะมีแต่คนมองอย่างแน่นอนคุณผู้หญิงคนไหนอยากอินกับเทศกาลก็ลองทำทรงนี้ดูกันได้นะครับ เวลาเดินผ่านไปที่ไหนแล้วไปเจอกับสุนัขดุๆเข้าคุณผู้ชมจะทำยังไงติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกออดออดลองมาทำแบบนี้ดูไหมล่ะครับรับรองว่าไม่โดนสุนัขงับขาอย่างแน่นอน เดี๋ยวก่อนนะครับคุณพี่แบบนี้ก็ได้เหรอนอกจากพี่จะต้องจินตนาการล้นเหลือแล้วเนี่ยบอกเลยว่าพี่จะต้องใจสู้มากๆด้วยนะครับเนี่ยเพราะว่าเหล่าน้องหมาก็ไม่ถอยเห่าสู้อย่างต่อเนื่องแต่นี่ไม่รู้ว่าเพราะพลังหรือของขลังอะไรทำให้พี่เขารอดพ้นจากการโดนรุมมาได้เฮ้ยแนะนำว่าถ้าใครไปเจอสุนัขดุๆแบบนี้แล้วก็ค่อยๆเดินหนีออกมาอย่างเนียนๆจะดีกว่านะครับ
โอ้โหลีลา
คลิปสุดท้ายนี่คนมีของจริงๆมีวิทยายุทธ
มี โอ้โหทำเอาหมาสามตัวรุมนี้หนีกระเจิงไปเลย
คนดูยังงงเลยเขาทำอะไรของเขา
ตอนแรกเราก็เป็นห่วงเขานะว่าเฮ้ยยิ่งทำอย่างนี้หมายิ่งจะรุมหรือเปล่า
เป็นห่วงหมาดีกว่า
<laughs> หมาคงงงอ่ะ
ใช่ไหมอ่ะ
เอออ่ะแต่ว่าอย่างที่ได้ฟังไปว่าเขาเตือนว่าถ้าไปเจอหมาดุจริงทำตัวสงบเงี่ยมแล้วก็เดินหนีไปดีกว่า
กัดก่อนเลยอ่าเจอหมากัดก่อนเลย
อย่าไปยุ่งกับมัน <laughs> มันจะเป็นข่าวเอานะ